วัสดีนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ มีเมนูอาหารนะคะที่ว่า ลูกชายก็อยากกินนะคะ ก็บอกอยากกิน เมนูที่ว่ายายก็เคยทำให้กินนะคะ แต่ว่าตอนนี้คือ ยายก็ไม่มีมานานแล้วนะคะ คือยายเสียมานานแล้วก็ วันนี้พี่ดาก็เลยจัดเมนูที่ลูกชายอยากกินนะคะ ก็อันนี้เป็นต้มข่าไก่นะคะ วันนี้ ลูกทั้งสองยังไม่ได้เลิกงานเลยนะคะ เลยไม่มี คนถ่ายคลิปให้นะคะ เวลาทำกับข้าว ปกติเวลาพี่ดาทำคลิป จะใช้โทรศัพท์ตลอดนะคะ แล้วก็ ลูกสาวจะเป็นคนถ่ายคลิปให้นะคะ แต่ว่า วันนี้ก็ยังไม่เลิกงานนะคะ แล้วพี่ดาก็ มีเวลาว่างด้วยก็เลย ทำกับข้าวให้เขากินนะคะ วันนี้ ก็บอกอยากกินต้มข่าไก่นะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ดูตอนที่พี่ดาเรียบร้อยแล้วกันนะคะ โทรศัพท์ไม่มีขาตั้งกล้องนะคะ ก็ เวลาจะทำคลิปแต่ละทีก็ลำบากเหมือนกันนะคะ เพราะว่า ถ้าเวลาพี่ดาอัพคลิป ลงช่องเพลงมันก็ไม่ได้ลำบากนะคะ ไม่ได้ เหมือนกับทำกับข้าว ก็วันนี้เลยเอา คลิปแบบ เสร็จเรียบร้อยแล้วมาฝากแล้วกันนะคะ ก็ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่ลูกก็อยากกินนะคะ ก็คือวันนี้ เนี่ยค่ะ เป็นปลาทูนะคะ เป็นปลาทูตัวใหญ่ๆนะคะ มันน่ากินมากๆ พี่ดาเลยวันนี้ต้องแวบออกไปที่ตลาดนะคะ ไปได้ปลาทูมาเนี่ยค่ะ แล้วก็ น้ำพริกนะคะ วันนี้ก็ทำน้ำพริกเป็นน้ำพริกกะปินะคะ แบบที่ทางบ้านพี่ดาก็กินกันนะคะ ทางปากใต้นะคะ ส่วนด้านนี้ก็ เป็นผักต้มนะคะ พี่ดาต้มผักนิดนึง มีกระเจี๊ยบนะคะ แล้วก็มีมะเขือยาว แล้วก็มีผักฟางตุ้ง แล้วก็มีสตอนะคะ ก็วันนี้ทำเสร็จแล้วก็ ไหนๆก็ไหนๆก็เลยเอามาฝากน้องๆแล้วก็เพื่อนๆนิดนึงนะคะ เอามายั่วน้ำลายน้องๆนิดนึงนะคะ นี่เป็นน้ำพริกกะปินะคะ หน้าตาน้ำพริกกะปิที่พี่ดาทำนะคะ ส่วนปลาทูก็ไปซื้อมาทอดค่ะนะคะ ส่วนต้มข่าไก่ก็ ต้มแค่นี้แหละค่ะ เพราะว่าถ้าต้มเยอะมันก็เหลือนะคะ ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเดี๋ยวพี่ดาก็ขอลาไปก่อนนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วก็ต้องรอค่ะ รอลูกเลิกงานมาก่อนนะคะถึงจะได้กิน เพราะลูกบอกว่าวันนี้ให้รอด้วยนะคะ จะกลับมาทานข้าวพร้อมกันด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้พี่ดาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ